มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับ กำลังลอด สะพานเกือกม้านะครับชุมชนบ้านดงยางนะครับ แล้วก็กำลังจะมาลอด สะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับเป็นรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนเลยนะครับ ถือว่าหรูหราทันสมัยที่สุดนะฮะของการรถไฟ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ เดี๋ยวขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถ ที่สามหนึ่งนะครับต้องหลีกเข้าทางสองนะครับ เพราะว่ามีขบวนสองห้าห้านะครับอยู่ที่ทางหนึ่งนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ จะเข้าประแจหมายเลขแปดนะครับ เพื่อหลีกเข้าทางสองที่ชุมทางหนองปลาดุก สำหรับขบวนสองห้าห้านะครับนี่นะครับ กำลังโยกขบวนแล้วนะครับเข้าทางสองแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีขบวน สองห้าห้านะครับจอดอยู่ที่ทางประธานบริเวณ หน้า ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ไกลมากนะฮะตอนนี้แอสซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับกำลังหลีกเข้าทางสองเนื่องจากขบวนยาวนะครับ ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนี่นะครับ เห็น หัวขบวนของ ขบวนสองห้าห้าแล้วนะครับ อยู่ที่ทางหนึ่งก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ